คน อี เราจะมาแกะน้องปลาลงอ่างกันนะคะ มาดูกันว่าน้องจะรอดหรือน้องจะตุย ด้วยความอยากเลี้ยงของเรา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเคยเลี้ยงมาแล้วแล้วก็ตาย นี่รอบที่สอง แกะกันเลย รอบนั้นน่ะเลี้ยงปลาทอง อืม ซื้อมาทุกอย่าง ออกซิจงออกซิเจนอะ ตาย บ่เหลือ เดี๋ยวรอบนี้ลองเลี้ยงปลาน้อยๆลองดูกัน อืม เอาทำ เดี๋ยวน้องจะตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รอดูกัน มันสิเมาคืน อืม ปล่อยลงอ่างเลยค่ะ ไปค่ะลูก บ้านใหม่ลูก อืม ไปแล้ว <laughs> ลงอ่างไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาแต่แนวเฮ็ดค่อยนะ อืม เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ ลงอ่างไปแล้วบ้านใหม่นะลูก อืม ปลาสอด ก็ได้เยอะอยู่นะ ห้าสิบบาท ลงทุนนิดเดียว ห้าสิบบาท อืม น้องกำลังตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้บ้านใหม่ตื่นเต้นมากเลย ไม่มีอะไรเลยนะคะ บ้านเธอ เดี๋ยวแม่จะไปหาซื้อมาให้นะลูก มาดูกันว่าน้องจะรอดหรือน้องจะตุย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อืม มันจะเป็นยังไง <laughs> รอบนั้นเลี้ยงใส่ตู้กระจก ซื้อมาตั้งบักกี่แผงนึง ทั้งออกซิจงออกซิเจน อหย่างอีก ตายหมด ปลาก็ซื้อเข้ามาแพง รอบนี้คือสิตายอยู่บ่บุ อืม ห้ามตุยนะลูก ห้ามตุยนะ เข้าใจไหม ห้ามตุยนะคะ อยู่กับแม่นะ เข้าใจไหมคะ อืม น่ารัก อยากเลี้ยง